สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องมิลินไลฟ์สไตล์ค่ะ ผ่านช่องทางเหล่านี้นะคะ ไม่ว่าจะเป็น TikTok ไอ จี หรือ YouTube นั่นเองค่ะ วันนี้นะคะจะมาพูดถึงการเป็นสมาชิก แอมเวย์ นะคะ ว่าดียังไงนะคะ อันดับแรกก่อนเลยก็คือ สมาการเป็นสมาชิกของ แอมเวย์ นะคะ จะมีอยู่สองประเภทด้วยกันนะคะ ก็คือ จะเป็นในฐานะลูกค้าเองนะคะ หรือง่ายๆที่เรียกว่า user เอ๊ะ เหมือนกันเนาะ ก็จะบอกว่าในส่วนของตรงนี้นะคะ ก็คือเขาเอ่อจะเป็นในรูปแบบที่ไม่ได้มุ่งเน้นที่เอ่อเหมือนจะทำการตลาดหรือหารายได้อะไรแบบนี้เนาะ เพียงแค่แบบเออสินค้าเขาดีก็เลยอยากใช้นะคะ กับอีกรูปแบบหนึ่งนะคะ ก็คือการเป็นสมาชิกที่เป็น business นั่นเองนะคะ ก็จะมีการเชิงในเรื่องของการทำงานเข้ามาด้วยนะคะ แล้วก็มีการแนะนำสินค้าบอกต่อนะคะ แล้วก็ทำให้เราได้รายได้กลับคืนมานั่นเองค่ะ แต่ถามว่าสิทธิประโยชน์ในการเป็นสมาชิก แอมเวย์ ต่างกันไหมนะคะ มันต่างกันแค่กระจึ๋งดึงเดียวเองค่ะ เพราะว่าแค่แบบเหมือนอารมณ์เหมือนเส้นด้ายบางตานั่นเองค่ะ อ่ามาพูดใน เอ่อ ในราคาที่เป็นแบบ user กันก่อนเลยนะคะ ก็คือสิ่งที่คุณจะได้เนี่ย อ่ะ พูดถึงทั้งสองอย่างเลยก็แล้วกัน สิ่งที่คุณได้เหมือนกันเนี่ย ก็คือได้ในราคาสมาชิก อ่า ที่เวลาเราไปซื้อสินค้าในช็อปหรือทางออนไลน์นะคะ เราจะได้ราคาสมาชิกนะคะ แล้วก็ได้ขนส่งฟรี ก็คือตาม rate ของเขาเนาะว่าต้องซื้อครบเท่าไหร่ถึงจะส่งฟรีนะคะ แล้วก็ได้รับส่วนลดเพิ่มเมื่อซื้อสินค้าที่เขามีการกำหนดนะคะ ครั้งแรกนะคะ ก็จะมี สิบเปอร์เซ็นต์ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ อ่ะ อยากรู้ใช่ไหมว่าใครได้ สิบเปอร์เซ็นต์ กับ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ คนที่สมัครเป็น user นะคะ จะได้ส่วนลด สิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ แต่ถ้าใครที่เป็นสมัครเป็น business นะคะ ก็จะได้เป็น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นั่นเองค่ะ ถามต่อเราได้อะไรอีกคะ ได้ค่ะ ได้การตรวจสุขภาพฟรี หนึ่ง คอร์สเลยนะคะ ก็ถามว่าองค์ประกอบในการตรวจเนี้ยมีอะไรบ้างนะคะ อันดับแรกก่อนเลย เขาก็จะไปชั่งน้ำหนักคุณสัดส่วนร่างกายนะคะ ว่า อ้วนเกินไปต้องลดยังไง กินผลิตภัณฑ์ตัวไหนถึงจะเห็นผล หรือต้องการเพิ่มน้ำหนักให้มีความสมส่วนอยากสร้างกล้ามเนื้อ เขาก็จะมีแพทย์นะคะ ประจำอยู่ตรงนั้นด้วยนะคะ ต่อมานะคะ รูปร่างสวยยังไม่พอนะคะ เราต้องดูแลเรื่องกระดูกของเราอีกด้วยค่ะ เขาก็จะตรวจว่ากระดูกเนี่ยเราเสียหายไปเท่าไหร่ หรืออ่ ยังไม่เสียหายแต่ว่าเออบำรุงหน่อยก็ดีนะอะไรอย่างนี้เนาะต้องแบบก็จะมีผลิตภัณฑ์ตัวไหนบ้างนะคะ ต่อมานะคะก็เป็นการตรวจผิวหน้าของเรานั่นเองนะคะว่าผิวหน้าของเรามีความกังวลทางด้านไหนผิวหน้าเราเฮ้ยยังเนียนอยู่หรือเปล่าหรืออะไรอย่างเงี้ยสิ่งที่เราดูแลมาทั้งหมดที่ผ่านมาเนี่ยเราดูแลถูกวิธีหรือเปล่านะคะซึ่งการตรวจสุขภาพผิวนะคะ ครบวงจรมากเลยค่ะทุกคนแล้วก็รู้ถึงเขาเรียกว่าอะไรอะแบบ ล้ำลึกมากนะคะสามารถขอคำปรึกษาจากตรงนั้นได้ส่วนหนึ่งก็ได้หรือจะปรึกษาคนที่แนะนำเรามาได้เช่นกันค่ะและการตรวจสุขภาพอันสุดท้ายก็คือสุขภาพผมของเรานั่นเองค่ะที่เราอยากเป็นพรีเซนเตอร์อยากให้ผมเงานะคะ บอกเลยว่าจริงๆแล้วมันอาจจะเกิดจากการตลาดที่มีเกิดการเอฟเฟกต์หรืออะไรต่างๆเนาะแต่อันเนี้ยเราผมสวยได้ด้วยฝีมือของเราเองค่ะทุกคนที่เห็นถึงคุณภาพนะคะแล้วก็เห็นผลอีกด้วยนะจ๊ะทุกคนก็อันนี้นะคะเป็นผมที่ใครที่สไตล์แบบมิลินนะคะก็คือย้อมผมหนักมากหรืออะไรแบบนี้เนาะแล้วเวลาสระผมนะคะสีผมจะหลุดลงไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะคะอาจจะทำให้สีผมไม่มีความเด่นหรือยังคือคงที่ได้ไม่นานนะคะเขาก็จะมีสูตรแชมพูของเขานะคะเฉพาะของเขาเลยทีเดียวนะคะอย่างเช่นสูตรทำสีผมโอเคเขาก็จะล็อกสีผมที่เราย้อมไปเนี่ยล็อกสีผมเลยแล้วก็อุ๊ยผมเราฟีบอะทำยังไงดีอยากให้มีความเป็น volume นะคะก็จะมีสูตร volume อุ้ยมีมีแบบรังแคอ่าเขาก็จะมีสูตรรังแคคือบอกเลยว่าแหลมค่ะก็สามารถมาคุยกับมิลินได้นะคะก็ไม่ว่าจะ หลังไมค์ก็ได้นะคะหรือจะติดต่อส่วนตัวมาก็ได้นะคะยินดีให้คำปรึกษานะคะแล้วใครที่ยังไม่ได้เป็นสมาชิกแต่สนใจอยากทราบข้อมูลก่อนสามารถคุยกับมิลินได้ค่ะก็นัดกันมาได้นะคะหรืออยากซื้อสินค้าแล้วแต่ไม่มีสมาชิกก็ทักมิลินกันก่อนนะคะจะได้ทราบว่าคุณได้สิทธิประโยชน์อะไรนอกเหนือจากตรงที่มิลินเล่าให้ฟังได้บ้างนะคะแล้วมิลินจะมาสรุปรวมต่างๆในเรื่องของที่เราได้ประสบการณ์ให้แอมเวย์ได้ดูแลเรานะคะจริงๆมีประสบการณ์เยอะแยะมากมายนะคะที่มิลินประสบปัญหาที่แบบคนอื่นไม่รู้เจอหรือเปล่าแต่มิลินเจอกับตัวนะคะก็สามารถปรึกษาได้นะคะใน describe นี้หรือข้อความที่มิลินใส่ไปหรืออาจจะเป็นใต้ภาพคลิปวิดีโอต่างๆตรงนี้นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะขอจบเพียงเท่านี้ค่ะบ๊ายบาย